ก็สำหรับเรื่อง Mother นะครับก็เป็นสารคดี กึ่งทดลองที่ คือหลังจากดูจบเนี่ยเราก็เห็นถึงคือยอมรับเลยว่าเป็นสารคดีที่ผู้กำกับความกล้าหาญมากในการที่นำเสนอด้านที่มันเป็นเหมือนเป็นเป็นเป็น dark side ของชีวิตนะฮะแล้วก็คือคือสิ่งที่เขานำเสนอเนี่ยเรื่องครอบครัวของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันแบบ คือคือผมมองว่าคือคนไทยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะเปิดเผยเรื่องแบบนี้นะฮะแต่แบบที่เขากล้าที่จะนำเสนอแล้วแล้วแล้วสุดท้ายแล้วมันก็มันก็แสดงถึงว่าแบบความรักความผูกพันที่เขาเขามีกับมีกับแม่เรียกว่ามันเป็นการลากไส้ลากพุงทุกอย่างในในในครอบครัวของเขาเนี่ยออกมาตีแผ่ออกมานำเสนอให้ให้คนดูเห็นเลยนะครับจุดนี้ต้องต้องชื่นชมมากแล้วก็ในส่วนของศิลปะภาพยนตร์เนี่ยก็ก็คือโอ้ผู้กำกับก็ก็คือทำหนังเป็นเลยจังหวงจังหวะทุกอย่างมัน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 ลงตัวมันนั่นไปหมดเลยแล้วคือสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยคือผมดูแล้วผมก็รู้สึกมันมันมีมันมี emotional คือมันมีมันมีอารมณ์ร่วมหนึ่งเลยคือมันมันพูดเรื่องราวเกี่ยวกับเกี่ยวกับแม่ซึ่งผมคิดว่าทุกคนทุกคนมีแม่อยู่แล้วแล้วก็ มันมันสามารถแบบจังหวะในการเล่าอะไรมันทำให้เรารู้สึกร่วมรับรู้ไปกับความรู้สึกของตัวผู้กำกับได้นะครับอันนี้ต้องชื่นชมเทคนิควิธีการนำเสนอที่ใช้ทั้งเอ่อที่เป็น reality แล้วก็ในส่วนที่จินตนาการเสริมขึ้นมาที่บอกเล่าถึง inner ของของตัวแม่เอง inner ของตัวตัวลูกเองซึ่งก็คือผู้กำกับนะครับก็น่าชื่นชมแล้วก็ เป็นผลงาน thesis ที่ ไปไกลได้เข้าฉายในเทศกาลภาพยนตร์ทั่วโลกเนี่ยถึง ห้าหก เทศกาลก็เป็นผลงานที่น่าสนใจครับแล้วก็อยากให้หลายๆคนได้ลองมาสัมผัสได้ลองมาดูกันว่าแบบเฮ้ย thesis ของนักศึกษาไทยเนี่ยมันไม่ธรรมดาครับเชื่อว่า น้องเขาเป็นผู้กำกับอนาคตไกลแน่นอนครับ